ตำรวจนครบาลนะฮะแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะฮะ ในกรณีพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่น นะฮะ9สำนวน นะ ว่าได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย นะ และการวินิจฉัยคดี เป็นไปด้วยความสุจริตหรือไม่นะฮะ ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับก็ใช้เวลา โดยเร่งด่วนตั้งแต่วันศุกร์นะฮะวันนี้ยังไม่ครบ7วันแต่พวกเราระดมทำงาน กันทุกวันนะครับและตรวจสอบละเอียด เรียกว่าทุกตัวอักษรทุกวันที่และทุกเวลาในสำนวนการสอบสวนนะครับ ดังที่ผมแจ้งไว้แล้วการตรวจสอบ นะแบ่งกันเป็น2ลักษณะใหญ่คือตรวจสอบตามคำสั่ง ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาในคำสั่ง 419 และตรวจสอบการดำเนินคดีอาญา ในส่วนของปวิอาญานะครับ ซึ่งผลการตรวจสอบ นะค่อนข้างจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะรอทำรายงาน เสนอท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะ เป็นการตรวจสอบ ตามเอกสาร ที่ปรากฏ นะครับ พบว่า
โชคดีมาก
พนักงานสอบสวนทั้งหมด7นาย นะครับมีความผิดตามคำสั่ง 419 ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง 419 นะและไม่ปฏิบัติตามปวิอามาตรา 131 และผิดพรบตำรวจ แห่งชาติพ.ศ. 2547 คือไม่ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ อันนี้คือ3พนักงานสอบสวนทั้งหมด7นาย ส่วนหัวหน้างานสอบสวน3นาย มีความผิดก็คือความผิดไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 419 และผิดพรบตำรวจ 2547 ก็คือไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะ ผู้กำกับสถานี4นายนะฮะก็มีความผิด ตามคำสั่งที่ 419 เหมือนกันนะฮะ ทับ25 ทับ2556ครับ แล้วก็ผิดพรบตำรวจพ.ศ. 2547 คือไม่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะครับ รองผู้บังคับการ จำนวน2ท่านนะฮะ มีความผิดตามไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง 419 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ แล้วก็ผิดพรบตำรวจ ก็คือวินัยตำรวจนะฮะ ก็คือไม่ตั้งใจการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ผมคงเสนอ ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ให้ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงต่อไป
เสนอทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ทั้งหมดฮะ
แล้วในระหว่างนี้ตำรวจแต่ละนายที่พบว่ามีการกระทำผิดอย่างเงี้ยค่ะเราจะดำเนินการยังไงอะ
เดี๋ยวผมจะเสนอท่านผู้บัญชาการแล้วก็คงแบ่งเป็น2ลักษณะ 1อยู่แล้วก่อให้เกิดความเสียหายอีกหรือไม่ 2อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงพยานหลักฐาน มีส่วนที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับพยานหลักฐาน นะทำให้การสืบสวนเป็นไป ไม่เป็นไปด้วยความยุติธรรมโปร่งใส ถ้าเกี่ยวข้องใน2ข้อนี้หรือข้อหนึ่งข้อใด ผมก็ต้องเสนอขอย้ายให้พ้นจากหน้าที่
คือให้ออกจากตำรวจเลยหรือว่า
ให้ย้ายออกจากหน้าที่เฉยๆ
วินัยร้ายแรง
เรื่องวินัยร้ายแรงจะต้องรอให้คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงตรวจสอบก่อนครับ
สรุปก็คือ16นาย
ก็นับเรียบร้อยแล้วนะ16 นาย
ในส่วนของความผิดคดีอาญาที่ มีความผิดตรงนี้ตรวจสอบจากเอกสารอะไรบ้างไหมคะ
ในความผิดทางอาญายังไม่พบครับ
อันนี้เป็นด้านวินัย
อันนี้ทางด้านวินัยอย่างเดียวแต่ว่า ในความผิดทางอาญาเนี่ย มันจะปรากฏอยู่ในชั้นของพนักงานสืบสวนสอบสวน
เป็นไปได้ว่าจะสูงกว่าระดับรองผู้บังคับการนะคะ
อ๋อไม่เป็น
ในบรรดาตำรวจที่เราพบว่ามีการกระทำความผิดนะคะ มีใครที่พบว่านอกจากรั้วของโรงพักอะค่ะ มีความสนิทสนมในชีวิตส่วนตัวกับกำนันไก่บ้างไหมคะกับหญิงไก่บ้างไหมคะ
ผมได้รับมอบหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงของผู้ปฏิบัติหน้าที่เฉยๆยังไม่ก้าวล่วงที่ไม่สามารถที่จะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนอกเหนือ กว่าที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมอบไว้
ถ้าอย่างนั้นในส่วนของเอกสารที่พนักงานสอบสวนได้ทำอะค่ะ เราพบ การปลอมแปลงเอกสารในสำนวนคดี มากทั้ง9สำนวนเลยไหมคะ หรือว่าพบความผิดในลักษณะไหน
นะฮะ ซึ่ง ในเรื่องที่ ถามมา ก็คงจะต้องไปพิสูจน์ ในชั้น คณะกรรมการสืบสวนสอบสวน ในชั้นนี้สามารถที่จะตั้งกรรมการได้ นะฮะ ก็จะเสนอความเห็นท่านผู้บัญชาการนะวันนี้ท่านผู้บัญชาการก็อนุญาตให้ผมมาแถลง
16 นายที่มีการกล้องเนี่ย เป็นจำนวนทั้งหมดที่ตรวจสอบเลยหรือเปล่าครับ หรือมีคนที่หลุดรอดไปจากการ
ไม่
พนักงานสอบสวนทั้ง7นายเนี่ย จะถึงขั้นผิดวินัยร้ายแรงไหมหมายถึงขั้นตอนการตรวจสอบเบื้องต้นที่เท่าที่เห็นนะจากการประเมิน
ก็คือ มันต้องเป็น อำนาจของความเห็นของคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนผมไม่สามารถที่จะก้าวล่วง ได้นะฮะถ้าผมพูดไป เกิดคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนเป็นคนละชุดกับของผมเนี่ย มันจะเป็นการ ก้าวล่วงในความคิด ในการพิจารณาถึงรายละเอียดแล้วก็ ของคดี
ในส่วนคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนน.1ได้สั่งตั้งคณะกรรมการหรือยัง
ยังนะเพราะผม กำลังจะเซ็นเสนออยู่เนี่ย เซ็นเสนอท่านก็ต้องอ่านสักวันสองวันนะฮะเพราะว่าเอกสารหนามาก แล้วก็คงจะพิจารณาแต่ผมเสนอก็คือตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
กรรมการที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้มีการ
ไม่เรียกมาสอบการตรวจสอบข้อเท็จจริงตรวจสอบจากเอกสาร ในชั้นที่จะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบนะหรือผู้ที่ถูกกล่าวหามาสอบเนี่ย จะกระทำต่อเมื่อในชั้นของ คณะกรรมการสืบสวนสอบสวน
ในส่วนของกรณีที่ ใน16นายอดีตสน.ผู้กำกับสน.ประชาชื่นที่เขาออกมาพูด ว่ามีชื่ออยู่ในนี้อะไรเงี้ยคือ เรื่องเกี่ยวกับการพิจารณานี้ จะมีผลต่อเรื่องที่ส่งให้สืบสวนข้อเท็จจริงหรือเปล่าที่ออกมาพูด
ผู้กำกับไหนอ่ะมันมีหลาย
ผู้กำกับท่าข้าม
บอกว่าไงครับผมยังไม่ทราบเลย
หมายถึงพูดว่าก็จะมาพบเข้ามาพบในวันนี้อะไรเงี้ยได้เข้ามาพบไหมครับ
ไม่เห็นเข้ามาพบ
อ๋อ
ท่านพอจะอธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง ในลักษณะนี้ไหมครับว่ามันพบความผิดปกติในแบบไหน
คำสั่งมันไม่ปฏิบัติตามระเบียบไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
แปลว่า
เพราะว่าจะชี้แจงรายละเอียดเนี่ยสงสัยน้องๆต้องเอา
ตอนการสอบสวนการ
เปผ้าใบมานั่ง เพราะว่ามันใช้เสียเวลามันเป็นวันๆมันต้องชี้ทีละคนอันนี้คืออะไรอธิบายนะ ผมต้องเอาเก้าอี้มานั่งสบายๆ
แสดงว่ากระบวนการสอบสวนมันมีอะไรทะแม่งทะแม่ง
เสียเวลามาก
ผิดเลย
ผิดยังไง
ก็มันผิดกฎระเบียบไงมันผิดยังไงอ่ะ ต้องผิดยังไงยกตัวอย่างเขาให้คุณขับรถทางซ้ายคุณไปขับทางขวามันผิดไหม ง่ายๆ ใช่ไหม ก็มันผิดอ่ะ มันผิดระเบียบเลย ในที่พูดมาเนี่ยเขาเรียกตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องของข้อเท็จจริง ผมไม่ได้ยังไม่มีอำนาจก้าวล่วงไปตรวจสอบในส่วนนั้นนะ แค่วินัยอย่างเดียวแค่วินัยความถูกต้องในการดำเนินปฏิบัติหน้าที่นะ หลังจากนี้เนี่ยเมื่อผ่านชั้นนี้ไปเป็นของคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนเนี่ย นะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของพิจารณาถึงรายละเอียดแล้ว นะว่าความสัมพันธ์การใช้ดุลพินิจของข้อเท็จจริง อยู่บนพื้นฐานของ ความสุจริตหรือไม่ อยู่บนพื้นฐานของเหตุผลหรือไม่ถูกไหม ถึงแม้พนักงานสอบสวน สามารถใช้ดุลพินิจได้นะแต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและสุจริต
บอกว่าการทำสำนวนครั้งนี้ของพนักงานสอบสวนไม่เป็นธรรมถูกไหมครับ
คำว่าไม่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมเนี่ย คำว่าไม่เป็นธรรมเนี่ย ก็คือมันลำเอียงถูกไหม มันยังไม่ปรากฏแต่ว่ามันบกพร่อง
อาจจะเป็นขั้นตอนการรวบรวมพยานในของฝ่ายตรงข้ามของฝ่ายประมาณนั้นที่เขาจะมา
มันบกพร่องใช่มันบกพร่อง ก็มาตรา วิทยามาตรา131ลงไปเปิดดู ให้รวบรวมพยานหลักฐานในทันทีและครบถ้วน อันนี้กว้างนะ ทันทีและครบถ้วน อะไรที่คุณสงสัยทั้งหมดก็คือมันไม่ครบถ้วน นะ
แล้วก็จากการตรวจสอบพนักงานสอบสวนทั้ง7คนนะคะในสำนวนคดี9สำนวนมี พนักงานสอบสวนคนไหนที่ทำหน้าที่มากกว่า พนักงานสอบสวนความสัมพันธ์ส่วนตัวหรืออะไรหมายถึงเท่าที่ตรวจสอบคร่าวๆ
ไม่มีอ่ะยังไม่ได้ตรวจ ไม่ได้ตรวจในเรื่องนี้ ยังไม่ได้ตรวจในข้อเท็จจริง ตรวจเฉพาะการปฏิบัติเฉยๆ หมดแล้วใช่ไหมฮะ
คะมันเป็นความผิดของตำรวจนะคะเราต้องขอให้หน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยไหมคะเพื่อความเป็นกลางนะคะยังมั่นใจในการทำงานในชุดตรวจสอบไหม
ผมมั่นใจของผม ผมเนี่ยเป็นกลางผมไม่มีเอ็นเอียง ตรง ผิดว่าไปผิดถูกว่าไปถูก ลองเอาผลตรวจสอบผมไปดูได้นะและอีกหน่อยว่า ให้หน่วยงานเนี่ยก็ตรวจไม่ได้ก็ ต้องเป็นไปตามนี้ ผมว่า ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีระบบ ถ่วงดุลอยู่แล้วนะครับ สังเกตดูว่า จะไม่มีการช่วยเหลือ เกิดอะไรขึ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบสวนทันทีแล้วใครเป็นกรรมการสอบสวนทำไม่ดีโดนกรรมการต่ออีกที เพราะว่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นระบบที่มีถ่วงดุลในอำนาจทุกอย่าง มีระเบียบทุกขั้นตอน มีระยะเวลาในการดำเนินคดี ที่แน่นอน ของพนักงานสอบสวนเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจน คดีเท่าไหร่อัตราโทษเท่าไหร่ ผัดฟ้องฝากขังได้กี่ครั้งประกันตัวได้ระยะเวลาเท่าไหร่ ไปตรวจสอบอย่างอื่น ในขบวนการหรือพนักงานอื่น ไม่มีเวลาหรือระเบียบ เข้มงวดขนาดนี้ หมดแล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับก็ไม่ต้องโฟน พวกโฟนอินไม่ต้องนะ นี่ต้องตรวจสำนวนภายในกี่วันระดับนี้ต้องตรวจภายในกี่วันนะฮะสำนวนก่อนเสนอไปเนี่ยขอออกหมายจับต้องให้ใครเป็นคนเสนอ นะ ผู้กำกับต้องเสนอ
ที่บอกเก้า
ไม่เปิดดู ไม่ดูเลย
แล้วก็ เก้าสำนวนคดีมันเริ่มตั้งแต่พศ
โอ้ตั้งแต่
2555
ที่เรียกว่าเปิดเผย
เนี่ยทำให้เขาเสียชื่อเสียง
ว่าเขารู้ผิดจริงหรือเปล่าแค่นี้
ยังชี้ไม่ผิดจริงเลย
ฟัง
ถูกไหมมันต้องผ่านกรรมการสอบสวนก่อนให้พนักงานสอบสวนสรุปได้ใจความการสอบสวนโดยไม่ชักช้า ให้รวบรวมพยานหลักฐาน ทุกอย่างทุกชนิด
คือพูดง่ายๆคือต้องรวมพยานหลักฐาน
เพื่อพิสูจน์ความผิด
ให้ครบถ้วน
และเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของทั้งสองฝ่าย
131นี่โทษสูงไหมครับพี่
มันเป็นปวิทยาไม่มีโทษนะ
อ๋อ
แล้วก็โทษทางวินัยสมมติถ้าไม่มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนถ้าหยุดแค่นี้
ขัง ถูกไหมกี่วันกี่กักขังกักยากักขังกักยาม
กักยาม
ภาคทัน
ประมาณ แต่ ตำรวจตรวจได้ หลังจากปฏิบัติหน้าที่ ชุดแรกไม่ต้องตรวจสามนอกนั้น
แล้วการสืบสวนสอบสวนแต่ความเห็นของพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย ก็อาจจะมีความเห็น ในเรื่องนี้ได้หากสอบสวนไปแล้วหรือคาดว่า นะเริ่มกระบวนการสอบสวนแล้วเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายได้ในเรื่องพยานหลักฐาน หรือการแสวงหาข้อเท็จจริง นะฮะก็อาจจะต้องย้ายให้พ้นตำแหน่ง
คือพูดง่ายๆตำแหน่งนี้เกี่ยวกับพวก
ครับ
แล้วทั้ง16คนนี้ยังอยู่ในนครบาลหมดเลยใช่ไหม
อยู่เกือบหมดนะฮะ
ไม่มีใครเกษียณใช่ไหมครับพี่
ไม่มี
ข้าราชการอยู่ทั้งหมด
อยู่หมด
ดูหมด
โอเคขอบคุณครับ
หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับพี่
ไม่มีแทรกเซิร์กไม่มีชั้นสองไม่มีอะไร
ลูกเราจบเร็วพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
จบแล้ว จบแล้วนะ เนี่ย อะไรอีกอะ โฟนอินอีกอะ ไม่โฟนแล้ววันนี้เหนื่อยแล้ว